าวต่างชาติมาถ่ายรูปกันทุกคน ว้า เห็นปะ โอ้โห นี่ทุกคนสาวต่างชาติมาถ่ายรูปกัน โอ้โห สวยมากทุกคน ว้า นี่ฝรั่งพากันยืนถึงมากทุกคน ฝรั่งแบบยังไม่เคยเห็นเนาะ ว้า
น้ำไง
อันเจดีย์เหรอ
เออเจดีย์ที่
สวัสดีครับผมอยู่บาร์ปีเตอร์อยู่บนเจดีย์นะครับผมนะ มาเก็บภาพบรรยากาศอยู่บนเจดีย์นะครับผม ตรงนี้นะครับมีแต่พระพุทธรูปทั้งนั้นนะครับผม รุ่นเก่าแก่ทั้งนั้นนะครับผมมา บาร์ปีเตอร์ขอขออนุญาตในเด้อครับผม บาร์ปีเตอร์ก็มาครั้งแรกนะครับผมนะ นี่มีแต่ ของ โบราณเนาะ นี่เห็นไหมทุกคน อันนี้ อยากให้ พี่ๆได้รับชมเนาะ นี่เห็นป้าพี่น้อง เบิ่งเบิ่ง เมื่อ กล่องสบู่นี้ เห็นไหมทุกคน ได้รับจากพระโกเดน โกเดงนะครับโกเดน ซาซากิเมื่อสี่สิบปี ล่วงมาก่อนนะครับผม อู้หูทุกคน ขออนุญาตด้วยเด้อครับผม นี่สมัยก่อนเก่าแก่นะ ของโบราณนะครับของโบราณนะครับผมนี่บาร์ปีเตอร์ก็ขออนุญาตด้วยนะครับผม ขออนุญาตถ่ายด้วยนะ นี่มีแต่พระพุทธรูปให้ สมัยก่อนนะครับผม โอ้ มีหลาย หลายโซนทุกคนเลย นี่เห็นปะ โอ้หลายเลยทุกคน สาธุเด้อสาธุสาธุบาปเตอร์มาเก็บภาพบรรยากาศให้พี่ๆน้อง ได้รับชมนะครับผมห้ามจับนะครับผม เสาปูน ปั่นปิดทอง แตกหักง่ายโอ้นี่ทุกคน เห็นไหมเขียนบอกห้ามจับนะครับผม โอ้ นี่ น้องบ่าวมากราบนะครับผม เตอร์ ครับ สบายดีสวัสดีครับพี่พี เอฟ ซี นะครับบ่าวเตอร์จะมากราบพระพุทธรูปนะครับมากราบไหว้นะครับผมบ่าวเตอร์มาครั้งแรกอยู่ที่เจดีย์ปากน้ำนะครับถ้าบ่าวปีเตอร์พูดผิดประการใดขออภัยเด้อ นะครับผม ขอกราบ ว้าวทุกคน นี่พัทธรูปนะครับผม พัทธรูปเก่าแก่นะครับผมหลายพันปีนะครับ ก็มาตั้ง เก็บไว้ในที่ หอกระจกนะครับผมก็มาเก็บ ให้ ผู้ทุกท่านได้รับชมนะครับผม ฮะ ยังมี ไปทุกคนไปรับชมครับด้านบนอีกครับ นี่นะครับนั่งได้นะครับ ขึ้นไปอีกทุกคน ชั้นชั้นชั้นสองอันนี้ ชั้นสามนะครับ โอ้ยพี่น้องเอ้ย พัทธรูปนะครับผม โอ้ นี่หลวงพ่อนะ เพราะว่าจะเป็นตู้กระจกทุกคน ก็ เก็บรักษาน่าจะหลายๆพันปีนะครับผมนะ ตรงนี้นะครับผมนะ นี่ บอกทุกคน แบบคือจะเป็นแบบหอฤตภัณฑ์เนาะพัทธรูปนะครับผม หลายองค์หลายเนาะอันนี้บาปิเตอร์ขอ พูดผิดประการใดขออภัยนำเด้อครับผมไปรับชมอีกด้านบนทุกคน โอ้โหทุกคน เจดี เจดีมรกตทุกคน ใช่ไหม เจดีมรกตเนาะ
แก้ว
เจดี ชาวต่างชาติมากราบไหว้ทุกคน มีแต่แก้วมรกตเนาะ
อืม
โอ้โห สวยงามจริงๆครับผม โอ้สุดยอด นี่นะครับผม บ่าวปีเตอร์มาครั้งแรกโอ้โห ทึ่งมากๆเลยทุกคน มีผู้คนมาถ่ายรูปนะทุกคนนะ ว้า เห็นป่ะทุกคน โอ้โหมรกตมากๆเลยทุกคน ว้าเบิ่งเอาทุกคน ป้า นี่ สวยมาก เป็นของสามมิติเลยทุกคน พี่น้อง บ่าวปีเตอร์มาครั้งแรก อะไรจะสวยงามขนาดนี้ทุกคน นี่พี่น้อง ว้าว อะไรจะสวยงามขนาดนี้นะครับ หน้าดำหน้าแดงเลยเด้อครับผม กราบนี่นะครับผมนะ เจดีย์แก้วมรกตทุกคน ถ้าบ่าวปีเตอร์พูดผิดการใดขออภัยเด้อครับผม โอ้โหสุดยอดจริงๆครับ ว้าวไป เจดีย์ทุกคน เลิศมาก ไป ว้าว บ่าวปีเตอร์มาครั้งแรกก็ทึ่งมากๆเลยนะครับผม โอ้โห สบายดีพี่น้องบางเดออยู่ โอ้เจดีย์ยังวะ
เจดีย์แก้ว
เจดีย์แก้วมรกตเนาะ เป็น พญานาคด้วยเนาะรอบๆ
แม่น
บางเดอมาครั้งแรกจริงๆสวยมาก สุดยอดเลยครับ อยู่นี่ อยู่นี่เย็นมากๆพี่น้อง อยู่ แบบเงียบๆเนาะแบบ บ่มีเสียงดังเลยพี่น้อง แบบสาวนักเที่ยวสาวต่างชาติขึ้นมาก็ บ่ค่อยเสียงดังเท่าไหร่ ก็มาถ่ายรูปมากราบมาไหว้นะครับ นี่ครับ ไปโอเคทุกคน คลิปนี้บาร์เตอร์ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมก็มาเก็บภาพบรรยากาศอยู่ด้านบนนะครับก็มี เจดีย์แก้วมรกตนะครับผม โอ้โหเขียวมากสวยงามจริงๆทุกคน เห็นปะโอเคครับผมขอบคุณพี่ๆและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมขอบคุณครับ